สวัสดีค่ะ เจ๊ใหญ่ไทยแคทรับซื้อท่อไอเสียรถยนต์ทั่วไทยค่ะ และคลิปนี้เจ๊ใหญ่ไทยแคทจะพาไปดู ท่อไอเสียของรถเก๋ง ยี่ห้อ Toyota Soluna เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า แล้วก็ หนึ่งจุดหก ค่ะ ซึ่งรถรุ่นนี้ผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก เป็นต้นมาเลยนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรถที่เก่าแก่มากแล้วถูกใช้งานมานานหลายปีแล้วนะคะ ลักษณะท่อไอเสียของเขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะลูกกลม มีเปลือกชั้นครึ่ง เปลือกชั้นที่สองของเขาก็จะมีลักษณะเป็นตะแกรงแบบนี้ค่ะ เป็นตะแกรงเป็นช่องอากาศเป็นรูๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็รหัสของเขาจะอยู่ฝั่งด้านเรียบ ใกล้ๆกับหน้าแปลนนะคะ คือบริเวณตรงนี้ค่ะ นะ เขาจะมีโลโก้โตโยต้า มีโลโก้โตโยต้าแล้วก็จะเขียนรหัสคำว่า ที ศูนย์ สี่ บางครั้งก็เป็น ที เจ็ดสี่ บางครั้งก็จะเป็น ที เจ็ดศูนย์ หรือว่า ที เจ็ดสอง นะคะ ซึ่งเขาจะมีหลายรหัสมากค่ะ แต่ด้านเปลือกนอกของเขาจะเหมือนกันทุกอย่างค่ะ แตกต่างกันอยู่ที่รหัสค่ะ แล้วลักษณะไส้ของเขาก็จะเป็นลูกกลมบล็อกเดียวแบบนี้ค่ะ นะคะสีของเขาก็ออกจะเป็นสีเทา เกือบดำนะคะ แล้วก็น้ำหนักไส้ของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดขีดนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่คือไส้ท่อไอเสียของ Toyota Soluna เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า แล้วก็ หนึ่งจุดหก และนี่คือลักษณะตัวนอกของเขานะคะ ถ้ามาเป็นไส้แล้วก็มาเป็นตัวแบบนี้ค่ะ พี่น้องท่านใดมีท่อไอเสียเก่าที่ไม่ใช้แล้ว อยากเช็คราคานะ หรืออยากขายท่อไอเสียให้ได้ราคาดีให้ได้ราคาสูง ท่านสามารถติดต่อมาได้ที่เพจเพจเจ๊ใหญ่ไทยแคทนะคะ เพจเจ๊ใหญ่ไทยแคทรับซื้อท่อไอเสียในราคาที่ดีในราคาที่สูงแล้ว เพจเพจนี้ยังให้คำแนะนำวิธีการดูรหัสท่อไอเสีย ดูความแตกต่าง ดูความแตกต่างนะคะ เพื่อให้เราขายท่อไอเสียให้ได้ราคาดีให้ได้ราคาสูงค่ะ คลิปนี้เจ๊ใหญ่ไทยแคทฝากไว้เพียงเท่านี้ กราบขอบพระคุณค่ะ